พบขยะติดเชื้อกว่า 50 กระสอบนะครับถูกนำมาทิ้งริมถนนในอำเภอเมืองลำปางชาวบ้านเรียกร้องให้เร่งตรวจสอบและแก้ไขเพราะเกรงจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของคนในพื้นที่ครับ อุปกรณ์ล้างไตทางหน้าท้องบรรจุในกระสอบปุ๋ยมีข้อความภาษาจีนมากกว่า 50 กระสอบถูกนำมาทิ้งบริเวณริมถนน 2 จุดหลังวัดบรรพตสถิตตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางซึ่งบางกระสอบก็มีร่องรอยถูกไฟเผา นายสุรพลตันสุวรรณระบุว่าพบขยะติดเชื้อนี้บริเวณถนนด้านหลังวัดบรรพตสถิตซึ่งมักจะมีผู้ลักลอบนำขยะมาทิ้งและจุดไฟเผาจนลุกลามไหม้ต้นไม้บ่อยครั้ง เบื้องต้นได้ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเทศบาลเมืองเขลางค์นครเข้าตรวจสอบนะครับเนื่องจากเป็นขยะอันตรายและอาจจะปนเปื้อนลงสู่ใต้ดินและลำห้วยใกล้เคียง เบื้องต้นคาดว่าอุปกรณ์ล้างไตนี้เป็นของโรงพยาบาลที่ว่าจ้างผู้รับเหมานำไปทิ้งแต่ว่าผู้รับเหมาอาจจะหาที่กำจัดไม่ได้จึงลักลอบนำมาทิ้งในพื้นที่ครับ